สวัสดีครับวันนี้ก็ เห็นนี่ไหม วาซาบิ ว่าที่กินเหลือกินไม่ได้สักพักแล้วแต่กินเหลือ เฟี้ยวไงกินเหลือก็คนมันเฟี้ยวไง ดู กินวาซาบิให้มึงดูนะเว้ยมึงดูเนี่ย ดูยี่ห้อนี้มันเผ็ดนะเว้ย ลองดูแค่นั้น เขียวเตอวะ มึงดู กูนะ นี่ ไอ้เหี้ย อย่าแดก อย่าแดกกูบอกตรงอย่าแดกเลยดูเสียงกูด้วย มึงเชื่อกูมึงแดกเองไอ้สัตว์เอ้ย มึงเชื่อก่อนมึงเชื่อก่อน อย่าแดกกันทุกคน ไอ้เหี้ย สนับสนุนโดย คาราบาวแดง เขาไม่ได้จ่ายแต่ทำให้ผมหาย จากวาซาบิได้ ดูด้วยว่าเราแค่ไหน มึงอย่าแดกวาซาบิโชว์พาวแล้วสาวกรีดมึงอย่าทำให้แดกดีๆดีกว่าเพิ่มรสชาติดีกว่า อย่าแดกแบบกูเลยเนี่ยก้อนใหญ่อย่างเงี้ย เนี่ยไอ้เหี้ย อย่าแดกเลย สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่ได้เพิ่งจะแล้วไม่ได้เพิ่งจะร้ายก็คนมันเป็นอย่างเงี้ย Do you feel like me? Just tell me please อย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปคนเดียวอยู่แบบนี้ Do you feel like me? Can you tell me? ฉันก็